การถอดรหัสกันอืมเยอะ
เมื่อวาน เมื่อวานยังเป็นวันที่ ลุงตู่เดินทางไปที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติ
มีประชุมสองประชุม
สองวงต่อเนื่องกันเลยนะ
ใช่ค่ะ ต่อเนื่องกันเลยค่ะ
เริ่มจาก
เริ่มจากประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจหรือกตรก่อน
และต่อด้วย
ต่อด้วยการประชุมคณะกรรมการนโยบายตำรวจแห่งชาติหรือกตช
ที่จริงนะมันมีแค่สองสามเรื่องที่เขาโฟกัสกันเรื่องที่หนึ่งก็คือเรื่องที่ผบ.ปั๊ด
อืม ค่ะ
ขอเปิดตำแหน่งระดับ ผู้บัญชาการพลตำรวจโทสี่ตำแหน่ง
ค่ะ อืม
ขอเปิดตำแหน่งในระดับ ผู้บังคับการ พลตำรวจตรีอีกสี่ตำแหน่ง
อืม
เปิด ตำแหน่งนายพลอีกแปดตำแหน่งจะรองรับการเด้งใครจะจับใครไปแขวนเป็นเป็นปฏิบัติการกระชับอำนาจอีกรอบใช่ไหม
ค่ะ อืม อืม
ตรงนี้ก็คือประเด็นที่เขาโฟกัสกันอีกหนึ่งประเด็นก็คือเอ๊ะจะมีเรื่องศึกสองนายพลเข้าไป
เข้าที่ประชุมไหม
เอ่อเป็นอีกหนึ่งประเด็น
หาบทสรุปไหม
บทสรุปต้องเกิดนอกห้อง
เออ
ในห้องมันเป็นเรื่องของพิธีกรรม
ค่ะ แต่มันก็จะบอกได้
จำไว้เลยนะฮะ
อืม
ห้องประชุมมันเป็นเรื่องพิธีกรรม
อืม
ถูกไหมฮะ
มันต้องจบก่อนนะเข้าใจไง
โอเคโอเค
ก็เลยอยากรู้ไงว่ามีอะไรไหม
ทุกคนก็โฟกัสกันมีมีคนตาไว
อืม เอาเหรอ เห็นอะไรคะ
เขาตั้งข้อสังเกตว่าทันทีที่จบการประชุมทั้งสองวง
อืม
นายก เดินออกมาด้วยสีหน้าที่เครียดมากเลย
อืม
แล้วก็นักข่าวก็มารุมมาตุ้ม
อ่าแน่นอน
นักข่าวก็ ลุงลุงตู่เนี่ย หน้าเครียดสุดๆเลยแล้ว
อืม
มาพูดสั้นมาก
ค่ะ
แล้วก็รีบผลุนผันขึ้นรถกลับ
กลับออกไปเลยอืม
มีคนตาไวเห็นผบ.ปั๊ดรีบนั่งรถ ขับตามไป
เอาออกไปเลยทันที หลังจากรถนายกคล้อยหลัง
ขณะเดียวกัน ขณะเดียวกันบรรดารองผบตรทั้งหลาย
อืม ค่ะ
จเรตำรวจแห่งชาติเทียบเท่ารองผบตรด้วยก็ผลุนผันกลับขึ้นห้องทำงานของตัวเองอย่างรวดเร็ว
ไม่อยากคุยกับนักข่าว ไม่อยากคุยกับนักข่าว
หนีเลยในบัดดลมันผิดวิสัยมันผิดธรรมชาติ
คือพูดง่ายๆไม่อยากคุยกับนักข่าวเอาง่ายๆ
เอางี้ ภาษากายมันบอก
บอกอะไรได้บ้างคะ
ทีนี้ทีนี้ บอกอะไรอย่างไรค่อยๆตามไปอย่างช้าๆ
โอ้ตื่นเต้นอยากรู้
ตื่นเต้นไหมจ๊ะ
<laughs> อ่ะเร็ว <laughs> ลุ้นมากเลยเนี่ยลุ้นคุณนายอยากฟังด้วยเนี่ย
มันมีข่าวลือ
โอ้อันนี้
เดี๋ยวนะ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 ข่าวลือนะมีสองประเภทนะ
อ่ะ
ประเภทที่หนึ่ง ข่าวลือประเภทที่หนึ่งก็คือข่าวจริงที่ยังไม่พร้อมเปิดเผย
ข่าวจริงที่มาก่อนเวลา
ยังไม่พร้อมเปิดเผย
ยังไม่พร้อมเปิดเผยหรือมาก่อนเวลา อืม อันนี้ก็โอเค
ข่าวลือประเภทที่สอง
คือลือเพื่ออะไรคะ ตั้งแท่นเหรอคะ
เป็นข่าวที่ผลิตขึ้นมาเพื่อตั้งเกมตัดเกมหรืออะไรก็แล้วแต่
เออตั้งแท่นหวังอะไรตัดเกมอะไรสักอย่าง
ตั้งเกมตัดเกมทำทางถามทางอะไรก็
เหรอ
ก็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 ไม่ทราบ
แล้วเมื่อวานลือแบบไหน
ปรากฏว่าแต่ผมไม่ได้บอกว่าลือหนึ่งหรือหรือสอง
ลือสอง แต่ลือกันว่า
ลือกันว่า ไปทั้งคู่
อ้าวเหรอ แล้วตกลงมีคุยไหม
ตก เรื่องอย่างนี้เขาไม่คุย
เออเขาไม่คุยในในรอบอืม
ในรอบคุยไม่ได้
เออแล้วสรุปยังไงลือใช่ไหม
ในรอบในห้องประชุมมีหน้าที่รับรอง
ค่ะตก
สิ่งที่เขาสรุป
หรือว่าไปทั้งคู่แล้วมีไส้ในรายละเอียดต่อมาไหมหรือจบดื้อๆแค่เนี้ย
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
หรือแค่สองสามคำแค่นี้จบเลย
แค่นี้ก็เยอะแล้วนะ
โอ้คิดเยอะสิ ยังยังไม่ได้สิยังถอดรหัสไม่ถูก
เดี๋ยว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  แค่นี้ก็เยอะแล้วนะเอ๊ะตกลงไม่ถามเลยว่าลือลือกันได้ไงไปทั้งคู่หมายถึงว่าใครไปไอ้ทั้งคู่หมายไปถึงใครกับใครที่ต้องไป
อืม เออ เออ เอายังต้องต้องถามอีกเหรอเอาใครอ่ะ
อ๋อหมายถึงว่าถ้าฟังมาตั้งแต่ตอนต้นนี่พอเดาออกเหรอ
พอเดาได้สิ ระดับคอการเมืองของ เอฟ ซี ของรายการเรานี่เดาได้แน่นอนอืม
พอแล้ว พอเถอะครับ
อ่ะ
อ่ะไปกันที่
นี่เป็นเรื่องของตำรวจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้